สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับโรงเรียนอนุบาลดวงใจค่ะ เชิญชมด้านในเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ โรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรานะคะ ประตูด้านหน้านะคะ จะอยู่ซอยงามวงวาน 23 ค่ะ ใกล้กับวัดบัวขวัญนะคะ โรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรามีความปลอดภัยนะคะ ประตูจะมีการสแกนนิ้วมือ แล้วก็ คนอื่นไม่สามารถเข้าได้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยไหมคะคุณครูเอค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะตามมาเลยค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ประตูจะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ จะมีคุณครู ถ้าเข้ามาด้านในก็จะมีคุณครูคอยสแกนนิ้วมือก็สามารถที่จะเข้าได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับบุคคลภายนอกนะคะ ถ้าไม่มีลายนิ้วมือคุณครูก็จะเป็นคนคอยกด ให้ผู้ปกครองเข้ามาด้านในนะคะ หรือให้เด็กๆที่มารับนะคะ เข้ามาด้านในแทนนะคะ โดยที่เด็กๆไม่สามารถเปิดเองได้เลยนะคะ
ค่ะโรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรานะคะ มีความปลอดภัยนะคะ มีจุดคัดกรองนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ จะพบกับจุดแรกเลยนะคะ เด็กๆจะเข้าไปในกระบะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะฉีดสเปรย์นะคะ แอลกอฮอล์นะคะ เสร็จนะคะ เด็กๆวัดอุณหภูมิค่ะ ครูเอวัดอุณหภูมิ ค่ะ แล้วโรงเรียนของเราก็มีตู้ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ กระเป๋าของเด็กๆค่ะ ค่ะ นะคะ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ เมื่อเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรานะคะ บรรยากาศโรงเรียนของเรานะคะ มีความร่มรื่นมากค่ะ มีสนามหญ้าสวยงาม เหมาะกับการเล่นของเด็กๆมากเลยค่ะ นะคะ สวยงามมากค่ะ และมีความปลอดภัยสะอาดค่ะ ค่ะ สำหรับโรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรานะคะ มีอาคารเรียน 2 อาคารเรียนค่ะ อาคารเรียนด้านบนนะคะ ห้องแรกจะเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษนะคะ เป็นพี่อนุบาลปีที่ 3 นะคะ 2 ห้องเรียนนะคะ ค่ะ แล้วเรามาชมด้านล่างกันเลยนะคะ อาคารเรียนด้านล่างนะคะ จะเป็นห้องเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษค่ะ มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 4 ห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนของเรามีความสวยงามปลอดภัย มีคุณครูดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปชมห้องเรียนด้านล่างกันนะคะ เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือห้องเรียนของเรานะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ให้เด็กๆปลอดภัยนะคะ โดยการเว้นระยะห่างกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ มาชมห้องเรียนอาคารด้านบนกันนะคะ ค่ะ อย่างในห้องเรียนของเรานะคะ พอเด็กๆเรียนเสร็จนะคะ ก็ทำกิจกรรมเสร็จก็จะมีนอนนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ การนอนของเด็กๆนะคะ คุณครูก็จะมีกั้นฉากเห็นไหมคะ แยกชายหญิงนะคะ ของนักเรียนหญิงจะเป็นที่นอนสีชมพูนะคะ ของนักเรียนชายเป็นสีฟ้านะคะ สถานการณ์โควิดเราก็จะมีฉากกั้นนะคะ ไม่นอนชิดกันนะคะ เว้นระยะห่างค่ะ นะคะ มีความปลอดภัยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปชมห้องน้ำของเด็กๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำของเด็กๆกันเลยนะคะ สำหรับห้องน้ำอาคารด้านบนของเรานะคะ ก็จะแยก ห้องน้ำนักเรียนชาย แล้วก็ห้องน้ำนักเรียนหญิงนะคะ ของนักเรียนชายจะเป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆก็จะรู้นะคะ มีโถปัสสาวะสำหรับเด็กๆนะคะ แต่เวลาเด็กๆมาเข้าห้องน้ำนะคะ คุณครูก็จะมาดูแลด้วยค่ะ นะคะ มีอ่างล้างมือนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำของนักเรียนหญิงบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับห้องน้ำของนักเรียนหญิงนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ ล้างหน้าแล้วก็จะมีน้ำยาล้างมือสบู่ล้างมือนะคะ แล้วก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะคะ เวลาเด็กๆมาเข้าห้องน้ำคุณครูก็จะคอยดูแลตามมาอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับห้องเรียนของเรานะคะ เราก็จัดมุมเพื่อให้เด็กๆได้เลือกเล่นอิสระตามมุมเสรีนะคะ ค่ะ มุมนี้นะคะเป็นมุมหนังสือนิทานนะคะ เด็กๆก็จะได้เข้ามานั่งอ่านหนังสือนิทาน แต่เราจะมีกฎกติกาว่าให้เด็กๆเข้าได้มุมละ3คนนะคะ เด็กๆก็จะทำตามได้ดีค่ะ ค่ะ มุมที่2นะคะเป็นมุมบ้านนะคะ เด็กๆก็จะได้เล่นจินตนาการเหมือนอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้าง เล่นหม้อข้าวหม้อแกงนะคะ เล่นของเล่นค่ะ มุมที่3นะคะ เป็นมุมเกมการศึกษานะคะ ก็จะมีเกมต่างๆวางไว้ เด็กๆก็เอามาเล่น มีตัวต่อ มีไม้หนีบสำหรับหนีบเล่นได้นะคะ ค่ะ เด็กๆก็พอเล่นเสร็จเด็กๆเขาก็จะรู้หน้าที่ก็จะเก็บของเล่นเข้ามุมได้ค่ะ ค่ะ มุมต่อไปเลยนะคะ มุมบล็อก มุมนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ต่อตัวบล็อก ได้เล่นต่อบล็อก เล่นไม้บล็อกนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นมุมดนตรีนะคะเด็กๆก็จะได้สร้างเสียงดนตรีนะคะในหัวใจนะคะได้เล่นกลองได้เล่นกีตาร์นะคะเครื่องเคาะต่างๆนะคะ และต่อไปนะคะเป็นมุมศิลปะนะคะที่คุณครูเตรียมกระดาษและกรรไกรนะคะ และก็กระดาษสีดินน้ำมันต่างๆนะคะและนี่คือ โต๊ะนะคะที่จะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะในการทำศิลปะค่ะ ค่ะต่อไปนะคะคือมุมวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะสี การผสมสีต่างๆนะคะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูสนามเด็กเล่นของเรากันนะคะว่ามีความน่าตื่นเต้นและสนุกสนานกันยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาชมสนามเด็กเล่นของโรงเรียนอนุบาลดวงใจของเราเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ พอพาเล่นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ โดยแต่ละห้องเรียนจะมีการจัดเวลานะคะ ให้ลงมาเล่นสนามนะคะ เล่นของเล่นนะคะ ค่ะ สนามเด็กเล่นของเรานะคะ ก็หลากหลายนะคะ มีทั้งกระดานลื่นนะคะ แต่ช่วงที่เด็กๆได้ลงมาเล่นสนามนะคะ ก็จะมีคุณครูลงมาดูแลเด็กๆด้วยนะคะ อย่างเช่นกระดานลื่นแบบนี้นะคะ มีความสูง แต่ท่านผู้ปกครองนะคะ ไม่ต้อง เป็นกังวลเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูของเราจะลงมาดูแลเด็กๆนะคะ ในการเล่นสนามทุกครั้งเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาชมห้อง cooking ของโรงเรียนเรานะคะ เด็กๆจะได้เรียนนะคะ cooking ได้เรียนรู้การทำอาหารนะคะ ห้อง cooking ของเราก็มีความสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็สะอาด ปลอดภัยนะคะ มีระยะห่าง มีโต๊ะสำหรับทำอาหารนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียน cooking นะคะ เด็กๆก็ต้องไปล้างมือก่อนนะคะ มีความปลอดภัยสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ แล้วก็ มีเสื้อกันเปื้อนนะคะ จะเห็นว่าจะวางไว้เลย เพราะว่าแล้วพอเด็กๆมาเรียนนะคะ เด็กๆเขาก็จะมานั่งที่เก้าอี้ แล้วก็ใส่เสื้อกันเปื้อนเองนะคะ
ค่ะหลังจากชมห้องเรียน cooking แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเอจะพาเด็กๆไปโรงอาหารกันนะคะเชิญตามมากันเลยค่ะ อันนี้คือโรงอาหารของเรานะคะ จะมีฉากกั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยในช่วงโควิดนะคะจะมีถาดของเด็กๆวางอยู่สำหรับเด็กที่จะนั่งทานในแต่ละคนนะคะ และคุณครูก็เว้นระยะห่างให้กับเด็กๆนะคะ และ
และการทานเป็นยังไงคะ คุณครูเอขาทานพร้อมกันหรือว่าทีระดับชั้นเรียนคะ
ค่ะการทานก็จะทานตามระดับชั้นเรียนนะคะซึ่งมีคุณครูคอยดูแลอยู่ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และเมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่นำเสนอให้เด็กๆนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆท่องนะคะ นี่คือรายการอาหารวันนี้นะคะ ที่จะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็น เมนูอาหารต้มจืดเต้าหู้ไข่ไก่บดนะคะ ส่วนของหวานก็จะเป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะคะ และของหวานช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลและในทุกครั้งหลังเราทานข้าวเสร็จนะคะ เด็กๆก็จะมาล้างมือที่อ่างล้างหน้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีสบู่เหลวนะคะ ให้เด็กๆได้ทำความสะอาดนะคะ ล้างมืออย่างปลอดภัยเลยนะคะ คุณครูก็จะเป็นผู้คอยดูแล
ค่ะโรงเรียนของเรานะคะยังมีห้องเรียนเสริมพิเศษค่ะไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นห้องเรียนอะไรนะคะ ห้องนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะเป็นห้องเรียนเสริมพิเศษนะคะก็จะเป็นวิชาดนตรีนะคะของคุณครูออสคีรีบูลนะคะ ก็จะมีอิเล็กโทรนนะคะคือห้องนี้แล้วก็พอเด็กๆเรียนเสร็จนะคะก็จะมีเก็บ จะสลับวันนะคะบางวันก็จะเป็นเรียนบัลเล่ด้วยนะคะห้องนี้จะเป็นห้องเรียนเสริมพิเศษ ห้องเรียนเทควันโดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะค่ะสำหรับประตูด้านหลังของโรงเรียนเรานะคะก็อยู่ซอยงามวงวาน 23 ค่ะแต่เข้าตรงร้านอาหารแกงป่านะคะด้านหลังจะอยู่ในเคหะชุมชนประชานิเวศนะคะ ค่ะ จะเป็นชุมชนมีหมู่บ้านนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตรงร้านอาหารแกงป่านะคะก็จะมีรปภ.นะคะ ค่ะ ด้านหลังของเราก็จะมีประตูยืนเวรข้างหลังนะคะ ค่ะ จะมีคุณครูคอยยืนรับส่งเด็กๆนะคะในช่วงเช้าก็จะเช่นกันนะคะเหมือนประตูด้านหน้ามีจุดคัดกรองนะคะเด็กๆก็จะลงกระบะที่ทางคุณครูเตรียมไว้นะคะมีฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิแล้วก็ ส่งกระเป๋าฆ่าเชื้อในตู้นะคะ ค่ะ อย่าลืมมาชมโรงเรียนอนุบาลดวงใจของเรานะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ